การคลายร้อนนะคุณผู้ชมนะโอ้โหมันไม่ใช่แค่มนุษย์โลกเท่านั้นนะ
จ้ะ
ที่ร้อนอบอ้าวกันอยู่ในขณะนี้เหล่าบรรดาสิงสารสัตว์เขาก็เดือดร้อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีการในการคลายร้อนให้กับเหล่าบรรดาสิงสารสัตว์ในสวนสัตว์นะครับที่จังหวัดนครราชสีมามาฝากเขาทำยังไงไปดูกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
มาแล้ว
อุ้ย คุณชนะ
<laughs> เรียกผมทำไม
คุณเห็นอะไรเนี่ยตัวอะไรนะ
นี่ไงลิงลิงลิง
อ๋อลิง
ลิงนี่ไม่ใช่ลิงธรรมดานะ
ลิงอะไรเหรอคะคุณ ลิงนี้ต้องไม่มีเงินด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่
เพราะว่า
เป็นลิงชิมแกงฟรี
ชิมเป็นซี
<laughs> แซวคุณลิงเขาเล่นแหมสนุกส้นานกันนะคุณลิงนะ
โอ หยอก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  นี่ไม่ได้ชิมแกงฟรีนะ
ทำไม
ชิมผลไม้ก็ฟรี
ก็เพราะว่าเขาโยนผลไม้แช่แข็งให้
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
ที่สวนสัตว์โคราชครับสภาพอากาศช่วงนี้มันร้อนจัดร้อนจัดติดต่อกันในช่วงนี้โอ้โหบอกเลยว่าลิ้นห้อยอ่ะ
ลิงยังร้อนขนาดนี้นะ
<laughs> ร้อนลิ้นห้อยอ่ะ
อืม
คุณเข้าใจไหมมันเป็นยังไงเป็นแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนะครับการที่สัตว์ต่างๆเขาได้ทานอะไรที่มันเย็นชุ่มฉ่ำหัวใจ
ค่ะ อ่า
มันก็ช่วยได้ทางสวนสัตว์ก็เลยเอาผลไม้เนี่ยไปแช่แข็งเอาไว้ให้มันกลายเป็นก้อนน้ำแข็งอ่ะเสร็จปั๊บทำไงก็โยนไปให้เจ้าลิงพวกนี้ได้ทานกันผลไม้นั้นมีอะไรบ้างก็มีข้าวโพด
อืม
มีแตงโม
ค่ะ
มีถั่วแดงและแครอทครับโยนไป
อ๋อ
ตกนงตกน้ำก็เอามือกวักขึ้นมาคือลิงชิมแปนซีพวกนี้นะบอกเลยมันฉลาดมาก
ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเห็นไหมดูเออเอากิ่งไม้เขี่ยเขี่ยเข้ามาแล้วก็
อ๋อเฮ้ย เขี่ยแล้ว หยิบกินเองอ่ะ
ปับ ปะโถไม่ธรรมดา
เฮ้ย
แล้วทีนี้บางตัวนะมันเห็นเจ้าหน้าที่มันทำไงรู้ไหม
ทำยังไงคะ
กวักมือเรียก
คือจริงเปล่า
<laughs>
ผมไม่ได้โกหกนะ
ค่ะ
เหรอ
อันนี้เรื่องจริงคุณดูตามภาพไปเรื่อยๆคุณจะเห็นลิงมันกวักมือเรียกเจ้าหน้าที่บอกมามาโยนมาทางนี้
หิวแล้วหิวแล้ว
ทางนี้
โยน
อยู่นี่
ทางนี้
มาทางนี้โยนมาทางนี้เ
อยู่นี่
เออ
จ้าหน้าที่เขาจะนี่นี่นี่ดูเห็นไหม
มา
คือมันโยนมันกวักมือเรียกจริงๆเออ
เอ้ย อ่ะตกน้ำเอาไม่เป็นไรหยิบเองได้
สุดยอดผมบอกแล้วว่าลิงที่นี่ฉลาดนี่แหละครับบอกเลยนะว่ามันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยได้จริงๆนะแล้วก็ไม่ใช่แค่
เฮ้ย โอ้โห ดิฉันชอบจังเลยเนี่ยเอาไม้เขี่ยเนี่ย
เออเห็นไหมเก่งไหมเก่งไหมเก่งไหม
อืมเหมือนคนเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ลิงนะ
ค่ะ
สัตว์ชนิดอื่นเหมือนกันที่เขาทำแบบเนี้ยก็คือเอาผลไม้ไปแช่เย็นบ้างหรือว่าทำเป็นหวานเย็นอย่างที่เราเคยเห็นกันก่อนหน้านี้อย่าง
อืม
ค่ะ
แพนดงแพนด้า
คุณดูวิธีการดูด
อาใช่ๆ
<laughs> น่ารักน่ารัก
ดูดหวานเย็นไง
น่าอร่อยเนาะ
แพนด้าที่เชียงใหม่เขายังต้องให้แบบพวกหวานยงหวานเย็นอาหารที่เป็นของเย็นให้มันทานเลยก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับในการช่วยดับร้อนให้กับเหล่าบรรดาสิงสารสัตว์เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เออ ใช่ใช่มันร้อน ค่ะ อะไร
คนเราเนี่ยเวลาร้อนก็ทนร้อนได้ระดับหนึ่งแต่สัตว์เนี่ยนะครับบางชนิดเขาทนร้อนได้ไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป
ค่ะ
ใช่
เราถึงได้เห็นข่าวไงว่าช่วงนี้สุนัขบ้างแมวบ้าง
เป็นฮีทสโตรก
อืม
เป็นฮีทสโตรกอยู่ๆก็เสียชีวิตตายกันไปอันนี้ต้องดูแลให้ดี
ใช่ ค่ะอากาศร้อนนะ
ค่ะ
อืม
สัตว์เขามีชีวิตมีหัวใจเหมือนกันเนาะคนยังร้อนเลยสัตว์จะไม่ร้อนได้ยังไง
ครับ อืม
อืม
นะจริงๆเดี๋ยวดิฉันโยน